ลูกลิ้นขาวนะคะ ลิ้นเป็นฝ้าทำความสะอาดยังไงนะคะ กวาดลิ้นทำความสะอาดทีเนี่ยก็ร้องกระจองงองแงนะคะเมอร์ชินเนี่ยไม่มีฟันเนี่ยก็ใช้เหงือกงับนิ้วแม่ได้นะคะ และถ้ามีฟันเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนนะคะ หนักหน่อยนะคะ บางทีก็ร้องโวยวายนี่ร้องโวยวายนะคะ อ้วกเลยก็มีนะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยแพรวจะมาแชร์ item ใหม่นะคะ ที่แพรวเนี่ยใช้กวาดลิ้นทำความสะอาดเมอร์ชินตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ work มากๆเลยทุกคนอยากจะบอกว่าใช้ตลอดนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ แปรงผ้าก๊อซนะคะ Mr. Fox ค่ะ เขานะคะทำจาก cotton 100%เลยค่ะ แล้วก็เป็นแบบ pre-sterilization นะคะ นั่นก็คือการฆ่าเชื้อแบบบรรจุแยกชิ้นแบบนี้นะคะ อยากจะบอกว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวการปนเปื้อนแล้วก็พกพาง่ายมากๆเลยค่ะ ทั้งสองรุ่นของเขานะคะ จะเป็นรุ่นแบบหัวธรรมดาแล้วก็หัวเกลียวค่ะ ความต่างนะคะ นั่นก็คือรุ่นธรรมดาเนี่ยจะเป็นแบบหัวคลื่นค่ะ ข้อดีก็คือราคาเขาถูกกว่านั่นเองนะคะ ส่วนรุ่นพรีเมียมเนี่ยจะเป็นแบบหัวเกลียวค่ะ หัวเกลียวนี้นะคะ ซึมซับน้ำได้ดีกว่าค่ะ เกลียวตัวนี้เนี่ยจะทำความสะอาดลิ้นได้มากกว่าค่ะ และหัวแปรงของเขาเนี่ยจะนิ่มกว่าด้วยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีผ้าก๊อซหลุด 100% เลยค่ะ ส่วนตัวแพรวเนี่ยใช้รุ่นพรีเมียมตลอดเลยนะคะ เพราะว่ายุคโควิดแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วแพรวนิ้วพี่เลี้ยงเนี่ยก็ไม่อยากจะเอาเข้าปากลูกเลยค่ะ ล้างมือดียังไงนะคะ ก็ไม่มั่นใจเรื่องความสะอาดเลยค่ะทุกคน ขนาดนิ้วแพรวเนี่ยว่าเล็กแล้วนะคะ แต่ก็ยังถือว่าใหญ่เวลาเข้าปากของเมอร์ชินค่ะ แต่หัวแปรงผ้าก๊อซของ Mr. Fox เนี่ยเขามีขนาดเล็กพอดีกับช่องปากลูกเลยนะคะทำให้เมอร์ชินเนี่ยเวลาทำความสะอาดเนี่ยเขาร่วมมือดีมากๆเลยนะคะอ้าปุ๊บกวาดปั๊บนะคะ เข้าได้ลึกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยกับนิ้วแม่มากเลยค่ะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับทำความสะอาดลิ้นของลูกนะคะ ให้สะอาดรวดเร็วแล้วก็เมอร์ชินเนี่ยอารมณ์ดี happy ทุกวันเลยค่ะ ไม่มีร้องกระจองงองแงเลย